อัปเดตข่าวที่ตัวเกมกำลังจะอัปเดตในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยก่อนนะครับว่ามีข่าวอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตในคลิปนี้ทั้งหมดเลยเนาะโดยอย่างแรกเอาให้ดูก่อนนะครับว่าตัวเกมได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นอย่างที่คิดจริงๆนะครับแต่ผิดแผนหมดเลยเนาะเนื่องจากว่าโนเอลชามี่และโกดแม่งมาหมดเลย <laughs> ซวยมึงผมบอกเลยครับคือจริงๆเนี่ยไอ้ตู้เนี้ยควรมีทุกตัว ไม่ได้ล้อเล่นนะ ควรมีทุกตัวนะครับหมายความว่าสุ่มครับไม่รอดแต่ทีเนี้ยไอการที่จะสุ่มเนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่าจะไปสุ่มในส่วนของวันที่มีจูเลียสเข้ามาก็ได้เพราะว่าเราต้องไปดูอีกทีนึงว่า เกมเนี่ย เป็นบัตรเงิน หรือบัตรแดงบัตรแดงหมายความว่าเป็นบัตร limited นะครับซึ่งจะต้องใช้เพชรในการแลกเท่านั้นหมายความว่าตอนนี้ถ้าใครดองเป็นบัตรเงินไม่มีผลทุกกรณีสมมุติถ้าคุณมีบัตรเงินสัก200แต่บอกแล้วไง บัตรแดงครับบัตรเงินใช้ไม่ได้ครับบัตรแดงใช้ในส่วนของ 1,200 เพชรเหมือนเดิมแต่ว่าเอาไปแลกเป็นบัตรแดงได้ ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ก็เลยอยากบอกว่าถ้าใครไม่รีบ เดี๋ยวตอนที่จูเลียสมาวันที่25เดี๋ยวดูอีกทีด้วยว่ามาจริงหรือเปล่าด้วยนะอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้ามาจริงๆ25ค่อยไปตัดสินใจอีกทีในการสุ่มก็ได้เช่นสมมติคุณมีบัตรเงินอยู่สัก100ใบ คุณมีเพชรอยู่ 24,000 เห็นป่ะเฮ้ยถ้าแบบนี้ก็เอ้ยเอาว่ะอาจจะสุ่มจูเลียสก่อนไหมแล้วค่อยกลับมาสุ่มตู้โนเอลก็ได้นะครับเพราะว่าโนเอลเนี่ยมันมีประตูพบพานถูกไหมยังไงคุณก็เลือกได้แต่คำแนะนำคือเลือกหลังจากที่ไม่ได้สุ่มแล้ว หรือเลือกหลังจากที่สุ่มได้สัก2ตัวในตู้อีกตัวหนึ่งค่อยไปเอาการันตี อย่างนั้นก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ อันนี้ข่าวของที่ตัวเกมอัปเดตเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยอัปเดตอื่นๆด้วยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนึกว่ามา3ตัวเว้ย แต่มีแอตตามาด้วย ประเด็นก็คือว่าแอตตาตัวนี้มันมีกิจกรรมให้เล่นนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะเป็นรางวัลและแจกแอสตาด้วยครับแจกด้วยนะครับแต่ทีนี้คำว่าแจกเนี่ยกี่ดาวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะตรงนี้ผมไม่ทราบจริงเดี๋ยวรอ เกมอัปเดตในเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะซีซั่น2หรือว่า 19-20 นี้นั่นแหละครับเตรียมตัวเจอได้เลยเนาะซึ่งจะให้เราเก็บอีเวนต์เรื่อยๆรายวันนะครับพอครบกิจกรรมก็จะได้รางวัลเป็นแอสตาและบัตรและการ์ดของแอสตา SSR แต่การ์ดมันดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนนี้ยังไม่ตอบนะครับ อันดับต่อมาก็คือจะให้ดูในส่วนของแอสตารางวัลเนี่ยมีในส่วนของ รางวัลเป็น LR ด้วย UR ด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นรูปบวกคิดว่าน่าจะเป็นฮิวนะคิดว่านะเพราะรูปบวกมันไม่มีที่เห็นตอนนี้มีเป็นรูปเลือดอะไรอย่างเงี้ยรูปบวกผมไม่เคยเห็นนะครับก็น่าจะเป็นฮิวแหละเช่นใครใส่เซตนี้ฮิวแรงขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม ภารกิจนะครับก็แบบได้ภารกิจครบก็จะได้เป็นรองเท้าได้นู่นได้นี่อะไรยังไงก็ว่าไปนะครับตามปกติเลยได้บัตรเงินได้อะไรว่าไปนะครับแล้วได้การ์ดด้วย ดังนั้นหมายความว่าที่เกมแจกเนี่ยการ์ดได้2ใบแล้วหรือว่าการ์ด1ดาวนั่นแหละและได้แอสตาด้วย1ตัวที่เข้าใจณตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือนะครับเป็นบัตร season pass เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับก็น่าจะเปลี่ยนตอน season พอดีเนาะหลังจากเปลี่ยนเนี่ยจะมีในส่วนของแอสตานะครับเห็นไหมว่ามีแอสตา2ตัวเลยทันทีครับหมายความว่าถ้าใครเติม season pass 550 บาท สิ่งที่คุณจะได้นะครับคือการ์ดแอตตาอันนี้คือไม่เติมก็ได้เนาะแต่คุณจะได้แอตตา ถ้าไม่พลาด2ดาวครับ ทันทีแอตตา2ดาวแต่แอตตาตัวนี้เก่งไม่เก่งตอบไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จริงๆครับอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะสำหรับแอตตาตัวนี้ผมไม่เคยไปดู skill ของมันถึงแม้ว่ามันจะเก่งประเด็นคือมันเป็นโล่แดงหมายความว่าอนาคตยังไงก็ไม่ได้เล่นเพราะแอตตาครึ่งปีศาจก็โล่แดงครับ หมายความว่าไอ้ตัวนี้สำคัญไหมไม่เลยอาจสมมุติถ้ามันเก่งก็จะเล่นได้แค่ patch นี้ถ้าแอตตาครึ่งปีศาจมาเมื่อไหร่ จบไม่ต้องเล่น ชัดเจนตามนี้นะครับหมายความว่าเป็นตัวละครที่ ไม่สำคัญในมุมผมนะ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยมันเล่นได้ช่วงนี้กูเติมก่อนไม่ผิด เพราะว่าเติม500กว่าบาทได้2ตัวเฮ้ยแอตตา2ดาวมันคุ้มนะเว้ยทำ5ดาวเกมนี้มันยากนะครับ เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันดับต่อมานะครับอันนี้เอารูปให้ดูเนาะทั้งหมดจะมี4ตัวเป็นดังนี้เลยนะครับก็เป็นแอสตาชามี่โกดและโนเอลหมายความว่า4ตัวนี้มาหมดซึ่งแอสตาแจกฟรี สรุปก็คือว่าคุณจะต้องสุ่ม3ตัวละครชามี่โกดและโนเอลเอาให้ได้สัก2ใน3อีกตัวหนึ่งไปเปิดตู้พบผ่านเพื่อการันตีนั่นเองนะครับนี่แล้วก็เป็นชามี่นะครับเป็น supporter เนาะเผื่อมีคนถามโกดก็ supporter นะครับโนเอลเป็นหมัดแดงนะครับหมัดแดงนะหมัดแดงไม่ใช่ หมัดฟ้านะครับเดี๋ยวต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าไอ้ตัวละครที่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมบอกแล้วว่าทั้ง3ตัวโดยผมจะสรุปตรงนี้เอาแบบง่ายๆนะครับโนเอลทำหน้าที่เพิ่มโล่ barrier โล่นะครับทุกครั้งที่มี barrier และเธอโดนตีจะโต้กลับ คำว่าโต้กลับนึกภาพยามิแดง5ดาวครับ นั่นแหละครับโต้กลับ ทุกครั้งที่มีโล่และโดนตีจะโต้กลับและคุณเข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็น damage โคตรแรง แรงเหมือนยามิตีนั่นแหละอารมณ์เดียวกันเลยแรงโคตรนะครับประเด็นต่อมานะครับก็คือถ้าคุณมีชามี่ผมจะพูดถึงชามี่ก่อนนะ เป็นตัวละครสาย supporter ไม่ใช่ healer นะครับ supporter นะครับ ทำหน้าที่ heal เฮ้ยทำหน้าที่เพิ่มโล่ครับ เพิ่มโล่ 175% แรงมาก 175% แล้วคุณนึกดูนะ โนเอลมีโล่ เพิ่ม เกาะ หมายความว่าโล่มันแตกช้าลงด้วยใช่ไหม ถูกยิ่งคุณเกาะหนาเท่าไหร่ คืออันนี้โนเอลอ่ะ จะนับจาก M Attack ยิ่งเยอะ โล่จะยิ่งเยอะที่คนทำกันได้คือหลักแสน 150,000ก็มีสำหรับคนมีของเต็มนะครับของไม่เต็มอาจจะสัก 7-8 หมื่นเนาะคุณลองนึกดูว่าโนเอลโล่สัก 80,000 โล่น้ำน่ะ 80,000 และชามี่เพิ่มเกาะ 175% มันตีไม่เข้า โล่มันไม่แตกก็ผมบอกอยู่เนี่ยตราบใดที่โล่ไม่แตกและโดนตีมันจะเคาน์เตอร์ ทันทีเดี๋ยวนั้น ก่อนที่จะถึงตาโนเอลอ่ะสมมติเลยเรามี4ตัวเนาะสมมุติว่าเราตั้ง Autobot และแต่ละตัวแม่งตีโนเอลคุณลองนึกดูดิตี1ดอกแม่งสวนกลับตี1ดอกแม่งสวนกลับแล้วประเด็นแม่งถึกด้วยดิงงปะพอเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ damage ไปตีโนเอลมันตีไม่เข้าอย่างโล่ไปตีแม่งเคาน์เตอร์ทีมันไม่ได้เคาน์เตอร์ตัวเดียวนะมันเคาน์เตอร์เหมือนยามินะครับหมู่เลยอ่ะทีเดียวบึ้มบึ้มอย่างเดียวอ่ะ มันเลยแรงเนี่ยมันเลยเป็นตัว combo คู่กันตัวโกดนะครับเป็นตัวละครที่เพิ่ม buff ต่างๆและมีเพิ่มโล่ด้วย <laughs> คือเมื่อกี้ก็ถึกแล้วไง175โกดมาแม่งเพิ่มโล่เข้าไปอีกคือแบบโอ้ยมึงเอ้ยผมบอกเลย คือใครมี3ตัวนี้ตีนี้ตีไม่เข้าอันนี้ผมยังไม่รวมดาลาเดสนะครับ งงปะเช่นสมมติเกมแรกเปิดมาถ้าลาเดสได้ก่อนลาเดสเด้งโล่ เอาให้โล่ยังไม่แตกแต่โนเอลยังมีโล่อยู่ โล่ทับโล่คุณเข้าใจปะพอถึง turn ที่2ที่โล่ลาเดสหายโนเอลสร้างโล่ต่อชิปหายวนโล่ ไม่รอดนะครับ ไม่มีทางรอดเลยมันวนโล่เรื่อยๆครับมันเลยเป็น ปาร์ตี้ที่ พลิก meta ที่สุดเดี๋ยวมีคนถามอ้าวนี่ไง ลิทกับไลอาเอาฟิโลเล่นก่อนเลยงงว่าแบบเปิดมาปึ้งคิได้อันนั้นได้ผมบอกว่าได้นะผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้แต่ประเด็นคือตี้คุณต้องเร็วกว่าอีกฝ่าย แต่ถ้า มันคุณมีโอกาสครั้งเดียวอ่ะเปิดมาใช้ฟิโลใช้วันทอสงงป่ะอ่ะคือเป็นตี้แบบ PVP แล้วกันอ่ะเป็นตี้ PVP นะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอ ตี้ PVP จะเหมือนกับตี้โกเลมแบบนี้ เหมือนกันนะครับแต่แค่เปลี่ยนในส่วนของ ไอชาลอตเนี่ยเป็นลิทนะครับอ่ะอันนี้คือตี้ PVP คุณมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นฟิโลเพิ่ม speed ถูกไหมไอวันทอสเพิ่ม buff จากนั้นลิท ulti ไลอาท่าประสานคุณมีแค่จังหวะเดียวที่อีกฝ่ายต้องตาย ย้ำดีๆแต่ถ้าอีกฝ่ายเล่นโนเอลและใส่ speed จบนะครับผมเพราะแม่งจะแทรก <laughs> ครับมันจะแทรกมาก่อนหรือมีอีกทางเรื่องหนึ่งก็ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณจะเล่นเป็นในส่วนของ วิลเลียมครับอันนี้ได้จริงถ้าวิลเลียมได้จริงนะครับ เอามาแทนวันทอสหรือฟิลันก็ได้แต่ส่วนตัวมองว่าวันทอสทำไมเอาวิลเลียม มาดึงไลอาเพื่อให้ไลอา ulti วงเล็บต้องตายนะ ถ้าไม่ตาย ฆ่าโนเอลไม่ได้เลย ทุกกรณีเพราะว่า patch ล่าสุดตัวที่มาแก้โนเอลคือแอสตาแต่แอสตาเนี่ยมันมีวงเล็บคือเลือดต้องต่ำกว่า 40% และหลังจากที่ใช้ skill ที่2พายุหมุนโดนหมู่ buff จะหายทันที แต่ต้องเลือดต่ำกว่า 40% เข้าใจใช่ไหมถ้ามากกว่า 40% ล่ะก็โล่ไม่หายไง <laughs> ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยมันเป็นประมาณนี้แต่ถามว่า มันเป็นตี้แดงเอาเขียวไปฆ่าจะได้หรอผมก็มองว่ายากแต่ถามว่าเล่นได้ไหมถ้าของสุดจริงก็คือได้ตี้นี้คือเล่นได้ต่อสำหรับ PVP นะอันนี้พูดถึงแนว PVP นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะอัปเดตเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะซึ่งเดี๋ยวเกมน่าจะอัปเดตใน เร็วๆนี้วันไหนผมตอบไม่ได้นะอาจจะสิ้นเดือนอาจจะต้นเดือนหรือว่า19นี้เลยตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าให้ผมดูจาก ภารกิจระดับสูงเห็นไหม วันที่14เท่ากับที่เราเล่นเลยใช่ไหมใช่ครับ ก็วันที่19ไงจบ19ตี4 20ตี4ประมาณเนี้ยมันน่าจะเปลี่ยนซีซั่น คิดส่วนตัวคิดเองนะว่าน่าจะมาตอนนั้นส่วนที่เหลือก็อัปเดตข่าวให้ละ ที่เหลือ ดองเพชรกันให้ดีเด้อ สำหรับใครที่ชอบเกม Black Clover เพื่อนๆจะสามารถโหลดได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมหากใครโหลดแล้วก็มาเล่นเป็นเพื่อนกันเนาะ